ไปลุย
ดึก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 
ไหน
ติด ปลาติดดึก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 
โอ้ไม่ได้ขากล้องมาด้วยวะ
ไอเอาเอาเฮ็ดใส่ขางเรือไหมไอ้แต่ว่าไอ้เฮ็ดคือผมอ่ะเฮ็ดเฮ็ดใส่ขางเรือ ไอ้โฟลงน้ำใส่เครื่องนึง ช่วงหมากช่วงล่างช่วงเล่น
ติดเกาะครับติดเกาะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ
อันนั้นไอ้
ไปครับไปอยู่ป้าครับไปแล้ว
ซูมไปดูพานเทียบนะครับนี่
คือพันเทพ เซียนเซียน
ไม่รู้ว่าเรือเป็นวงกลมครับ ไม่ให้เดินหน้าเท่าไหร่
พายเรือเป็นวงกลม
พายเรืออะไรเป็นวงกลมอย่างเดียวเลยครับนี่
เฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้
เรือ เรือเรือกับคนพายซ้ำกันเลยเจ้
เออ
เดี๋ยวเบิ่งรถบึก
มาแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปลานะครับ
ดึกดึกดึกขึ้นไป เฮ้ยเด็บ
รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะเราคอยดูกัน
อ่า
เดี๋ยว
นี่เด้อไอ้เด็บ ไอ้เด็บพี่
อ่า
ท่านได้แก่แน่นอนนะ
อ่าว่าไง
เออ เอาไปพูดละ
อ่านี่จะกู้แล้วนะครับนี่ มาแล้ววันนี้จะมีแต้มเปล่า ไม่ต้องดูดูดูลายหลังดูลายหลังผมก่อนเนี่ยหลังน้องผมเนี่ยนี่ดูลายไปก่อน
พี่เจ้าขามาฟัง ขามาทาง
ก็บอกแล้วครับเขาพายไปข้างหน้าไม่ได้ต้องพายกลับหลังครับ ถ้าพายข้างหน้าแล้วมันเป็นวงกลม
ยิงยาวออกข้างนอกยิงเคียงกันเลย
ลงแล้วนะครับ ไปไปเอาแต้มมา จัดให้นะครับ ดูแค่ธรรมชาติ ริม ทะเลสาบริมภูเขานะครับติดภูเขา สรรหาพาแดกวันนี้ นี่เรือใครเนี่ย
เดี๋ยวน้อง
อ่าเดี๋ยววันหลังเอาไปลงคลองนู่นนะนะ หลังปีใหม่หลังปีใหม่
สาวไปเลยเจ้าไปเลยไป อยากไปเคลื่อนอยู่นี่ไหม
ฮะ
อยากไปเคลื่อนอยู่นี่
เออหลังไปไป
ดังหัวนั่นนะไปกลางนั่น
เดี๋ยวเราก็มานั่งรอลุ้นลุ้นแต้มนะครับว่าจะยังไง มาแล้ว
ป่าเมียป่าเมีย ไปนี้สาวไปนี้เจ้า ตัว กดน้ำโคก สองตัวครับพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวนั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีหนึ่ง
ไปสาวไปเลย
ได้อยู่นะครับได้อยู่ มาดู
มาถึงหลายคือว่าหัน
เออรอบแรกนี่ถือก็ทุกที่แหละอืมงวดงวดถูกนะ รอบแรกถือบึ้มบึ้มเลย พอเลย
นี่ไปกินบ้าน
นี่เรียกตัวละ
สองตัว
เออ
เดี๋ยว
เอาสมัยกับพ่อกินนี่ล่ะ
เดี๋ยวด่างเดี๋ยวเดี๋ยวด่างนี่ไปทางบ้านให้เด้อ
สางก่อนติ
ไปทางบ้าน เดี๋ยวนี่ไปลาบบ้าน
โอ้
โอ้
เอาไป
นี่ไปลาบบ้าน
ไอ้ควันยกเรือขึ้นซอยนะ
เอาขึ้นไปไว้เทิงเงินวัดนี่ที่หยังเงินดังอ่ะ
อ๋อทางบ้าน คิดว่าแม่คิดว่าแม่คิดว่าแม่
แม่มันเสียไหม
อ่าสั้นเดี๋ยวผมแม่สั้นแม่
โอ้ยสางก็เป็นแล้วบักลาสางรถลูก
การจังสั้นเดี๋ยว
ว้ายไปบ้านจะเอาแล้วจะมาให้เรา ไปบ้านเรา
สางอุปกรณ์
เก็บอุปกรณ์อยู่
เออ
น้ำมันลงน้ำนะมั่ว
มาทิ้งเงี้ยดิ
ปลด ปลดปลาซ้อยนะปลา
เออ
โอ้ยโดนละ
มันบ่ไหวครับช่วงนี้
ว่าที่ยืมเลี้ยอยู่
<laughs> ช่วงนี้บ่ไหวหนาว
ว่าที่ยืมเลี้ยลำไยไป มันบ่
อ่าพันกว่าบาทเลยครับ
กลางห้างหมดละ
ปลาปลาเราก็เอาออกหมดแล้วครับก็เหลือแค่นี้นะฮะเนี่ย
กับเจ็ดแปดเซน
ไปกันน้องสายเพื่อน
อันนี้รุ่นใหญ่ฮะรุ่นใหญ่จะจัดการ
มันคิดยังไงตัว
ทำอะไรพ่อทำอะไรกินนะ
ลาบลาบ
ลาบนะ
ดังที่ไหนดังตัวเดียว
นี่ครับปลาครับ
ต้องอนุญาตเหรอเนี่ย
บอสครับ
นี่
ดัง
มือผมยังเล็กกว่าอีกฮะ
น้อยใจ
เดี๋ยวยายบัวต้องมาได้แล้ว
แต่ของเพื่อนเพื่อนบอกว่าเพื่อนหายไปแล้ว
จัดครับจัดนี่ให้รุ่นพ่อจัดให้กินนะครับวันนี้
เอาเทพเอาเทพ
ของต้อง
<laughs>
เอาเดี๋ยว
เนี่ยต้มเหรอ
อันนี้ดารารุ่นใหญ่นะครับเนี่ย <laughs> เพลงรุ่นใหญ่
เมื่อนี่ตัวใหญ่ลาบมันก็ขั้นสมสมตันตัวนึง มันค่อยเฮ็ดเอง
เอาเอาที่ไว้เอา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 ตัวนี้ไปต้มเลยแล้วไอ้เทป
เออต้มเพียสองตัวเนี่ยพ่อ
อืม
เอาไปเลย
ปลานิ่นน่ะ
นะครับดารารุ่นใหญ่บอกต้มเพี้ยสองตัวพอ คนอีสานไอ้คนไทยไม่รู้หรอกครับต้มเพี้ยคืออะไรต้มปลาใส่ขี้ครับ
บอกพ่อดิ
สับแล้วครับสับแล้ว
เอาสามมือเนี่ยเอาเพื่อนหรือไม่มื่อนั้นผมไปกินปลาควาได้มือละสองสามโลผมเลย
ได้ติดอะไรโรงงานน่ะ
ต้องให้รุ่นใหญ่รุ่นเก๋าทำให้กินครับจะอร่อย
พอแล้ว ไอ้ซาต้นมะขามเก่าอ่ะ
เอา
ผม
เขา
เอาแหกูไม่ได้กันเลยเพื่อน
เขา เอาอาหารนั้นกินเลยต้องอย่างน่ะเดี๋ยวนี้ไม่
อ้าว
นี่ดูวิธีการแล่ปลานะครับเนี่ย
ได้
แล้ว
อ่า
ไม่เอาเราหาอย่างเขา
น้ำน้ำ เอาฝาถาดไว้ให้พ่อใหญ่เร็ว
ได้พาไปสู้หูกิน
เอา ถาดถาด
อยู่โรงเรียนนะโรงเรียนนะ
ครับมันมีสาเดียวสาไงอยู่นั่น
นี่สอง สองสาม
สาม มันมีสามกับสาไอ
เออเนื้อบ่
เนื้อ
อนุบาล
บ่คือ
เยอะเนื้อเยอะเนื้อเยอะ
เนื้อบ่คือไอ้นั่นวะ
ตอนผมเป็นนักเรียน
อะไรค้อน
แต่ในนี้มีสอง
ครับ
บ่คือป่าปลาเขา
ตาใหญ่กับตาอยู่
อืม
เนื้อมันอยากเหลวๆจังน้อยเลย
โรงอาหารครับครับ ตาโรงอาหารน่ะมันปล่อยไว้
กับผม
ปลาตะเพียน
กับที่ลูกกับที่ผมผมผมเลยผู้นึงไป ผู้เอาแหไปว่านปลาข้อออกจากปลาให้ผู้น่ะผู้คนเดียว
นี่ว่า
ผู้เกี่ยวปลาปลาน้อยมาเลี้ยงกันแต่ว่านี่พี่ลูกบ่ได้กินอาหารเม็ดซ้ำ
เออ
เอาแม่ก็ได้ไปบอกวันวันไม่แพ้
กินพวกแคนตันกินพวกเข่าก้นบาท
บักขวนไปส่งบักติ๊ก
จะกินแต่ไข่น้ำเนี่ย
โอ้
หัวเรารถเลยเขา
โอ้ยถ้าเลี้ยงดีกว่าฟ้าร์ม ดำไก่ต้องนะ
โอ้ยก็ว่าที่เดือนเนี่ยผมว่าไง
ไหลไปแนวไหนอยู่บักติ๊กก็ได้
โอ้สามสี่เดือน
ซ่านเมื่อไรหรอก
อาหารไก่เสร็จไก่ยางมาถึงเนี่ย
คนบ่มีเมียเนาะ
เขาเห็นงาน
นี่ครับเนื้อปลา
เจ้ามีสิว
จุ่มอ่ะ
แต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเวลาพ่อปรุงนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูทีนึงนะครับ
ถ้าว่า
หลังแรกอยู่
ถ้าป่านนี้เราที่
วิธีสับปลาแล้วครับมาแล้วพ่อจัดให้วันนี้
อืม
ล้างครัวเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
สับอยู่ครับสับอยู่
เนี่ย เมียบ่ได้ว่า วันที่ผ่านไปนี่มันจับบ่ได้วะ
เอาเมียผู้งามเนาะ
โอ้งานเก่า
เออ
เออ
เออผ่านไปนี่ก็เห็นอยู่ว่าหั่นน่ะ
สับแล้วครับนี่สับ
อืม
เดี๋ยวรอวิธีปรุงนะครับเดี๋ยวพ่อจะปรุงให้ดูนี่ตอนนี้พ่อสับอยู่
โอ้ยหมายถึงเนี้ย เออละมุนคนเนี้ยเออคือเนี่ยฟัน
อืม
ละมุน
เอาแบบไหนเอาแบบก้อยหรือแบบลาบ
ฮะเทพเอาแบบไหนก้อยด้วยลาบ
เอา
เออสูตรพ่อแล้วเนาะ
ไอ้คนมาขวาวบริษัทนี้มันกินดีไป หาโมงแล้วไปแล้ว
เอามาเทปลาเทหมอมาเทพ เสียเรากระมังเนี่ย
อืม
กินลาบปลาซื้อเมียว่าขาหรอเลย ยันเมียก่อน ขอสั่งวนเก่งใจเมีย
อืม
ได้ว่าบอกควันนี่เฮ้ยหวัน มึงตัวย่านเนี่ยบ่ย่านเมียเนี่ยคนนึงเสียภาษาเมียบอกกับมันเทียเดียวมันจะบอกมันดุ
นอกนั้นบอกมัน
ภาษาเมียเตะที่จะบอกหนูว่า
การเทศจากการไล่ล่าละ
อืม
อืมหอมเว้ย
ของสดครับ วัตถุดิบเราธรรมชาติ หาข้างบ้าน
เนี่ยต้นกาตะไคร้มะกรูดทางบ้านอย่างเดียว
อ่าต้องมีตะไคร้ดูใส่ตะไคร้ดิเฮ้ย อืม อย่างมันหอมต้องใส่อย่างนี้
เออเพราะว่าแกรู้สึกว่าแกที่มาซื้อไทยไว้เนี่ย มันเลยกับปวดหัวรู้ว่ามันเป็นไขมันเสร็จแล้ว
ย่าไปกูได้เงินก็อยู่อยู่ว่า
วัตถุดิบครับวัตถุดิบ
ปลาไปให้พี่น้อง
ปลายี่สกอ้าวอันนี้ใส่น้ำอีกแล้ว
ให้ผู้เฒ่านั่นแหละ
ได้แล้วครับนี่ ลงหม้อแล้ววัตถุดิบ
อ้าว หัวปลาปลานิล
นี่ครับ ปลา ปลายี่สก
ปลายี่สก แล้วก็เลาะเนื้อออกไปเอาเนื้อติดกระดูกไว้ต้ม
ต้มน้ำซุป
ซดน้ำ
นี่ครับเดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปหาอะไรนะมดแดง
อืม หมาหมดแดงครับ
อ่าตอนนี้เอาไว้นี่กันนะครับไป พอบอกอีกไม่เกินสิบนาทีนะครับ
เดี๋ยวไล่สดเลย
เออ
มดแดงเลยทีนี้ใส่
เดี๋ยวไปเอามดแดงไข่ใส่ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับรอวัตถุดิบอยู่ รุ่นใหญ่บอกใจเย็นรุ่นใหญ่บอกใจเย็น <laughs>
เราหาวัตถุดิบครับ
ไปไหน
ไปหาไอ้ของเปรี้ยวใส่ไอ้มดแดงครับหน้านี้
เอา มดแดงนะ
เอาเกลือใส่ไปหน่อยนิดนึง
เออพอพอ
หามดแดงครับใส่ ก้อยปลา
หามดแดงครับ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ย เนี่ยเขาเรียกคนบ้านเฮา
สารบ้านเรา เอาน้ำมาหด
ละละเออนั่นน่ะข้างโป๊กเออนั่นน่ะโป๊กเป้าละ ไอ้งาตำลึงคุ้มมันอยู่เนี่ย
โอเค
เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหาบางครั้งกัน
เออจะทำยังไงเลย
อันดับแรกเอานี่ก่อนครับ บักเฟืองครับบักเฟือง เยี่ยม ของสดๆมาดูมดแดงนี่เอาเห็นแล้ว มามามาใกล้ๆมาใกล้
สองข้างหมดไงได้ย้อน
นี่หนึ่งลังนี่นะ
ครับผมจัดเลยพี่น้องเอ้ย
มาครับมดแดงครับอืม อืม
โอ้โหมีไข่ด้วยเว้ยื
อ ม
อืม
โอ้
อืม
อืมอืม
อืม ใครอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปวะ
เขาจะอยู่ไปหมดหรือกูวะเหี้ยเอ้ย
เออ
ม
อืม
อืมหมดแดงครับพี่น้อง
<laughs>
เออนี่ของแท้มันต้องตบที่มันเป็นมดแดงเรื่องมดแดงธรรมชาติ
เออ <laughs>
ไอ้ขยับไปโน่น
เออพอแล้ว
โอ้ ขยับมาทางนี้
เออ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ก็จะได้กิน แต่มันทั้งบ้านเขาบักนาวคนไทยบักนาวใส่กันแล้วแต่เขา คนอีสานวิถีพิถันนะครับการกิน โอ้โห
ครับ ขยำขยำ
โอ้โห ขยันเลยสมมดแดงออกครับ มาใส่สมมดแดงค่ะมาใส่บักนาวครับ อือหือ
<laughs> กินก็ยากทรมานด้วยเนาะ
น้ำมันด้วย
<laughs> ปัดเครื่องมัน
เดี๋ยวปัดออกให้กูหน่อยนะคะ
<laughs> อาจจะได้กินเขาหรือเขากินเรากันแน่วะ
แดงครับมดแดง แล้ว ที่ขยำ อืม นี่ ความเปรี้ยวของมดแดงออกมา สมมดแดงครับใส่สมมดแดงแล้ว
อ่าไม่ไม่ช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
เรา ช่องนครชาแนลครับโอ้โหรายการสรรหาพระแดกครับนี่ครับมดส้มมดแดงครับ
เออกับกับ เออ
เล็กๆมิต้าไว้ครับเราต้องทำแบบ สุดยอดจริงนี่อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ มดแดงสองครับของเทีย เขามาใส่บักนาวเด้อใส่มดแดงครับมันจะได้อรรถรสที่กลมกล่อม มากหลายกว่ากัน <laughs> ก็ติดตามช่องนครชาแนลเด้อสรรหาผ้าแดกนะครับ
ครับ
ก้อยปลายี่สกใส่สมมดแดง
เตรียมเตรียมแล้วครับพ่อเตรียมแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรพ่อ
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
เครื่องปรุง
หอมผักชี
หอมผักชีนะ
อืม ยี่หร่ายี่หร่า
ผักกีฬานี่มีหลายชื่อโอ้โหสารพัดชื่อเลย
เออ อืม
ส่งวัตถุดิบไปต่อให้รุ่นใหญ่นะครับเมื่อกี้ไปเอามดแดงมาแล้วนี่ใส่นี่
อืม เออโอ้ยขาวจั่วเลย
อ่า รุ่นใหญ่เขาก็จะจัดการให้
อืม
วัตถุดิบวัตถุดิบ
อืม หอมแดงอืม ยี่หร่าเออ
ชูรส ปลาร้าพริกป่น
อืม
ของสูงได้อมื้อนี่ก้อยไข่มด้แดงอยู่ปลายยอดไม้พุ่น
โอ ยมือได้นิ่งอย่างนี้
ดับกลินข้าวสักหน่อยอืม
เอาใส่นี่ป่ะเนี่ยตัว
นะ
เอาใส่นี่ป่ะ
บ่อยบ่
เพื่อนผมบอกว่าภัตตาคารนี่ไม่กินก็จริงๆแล้วครับภัตตาคารไม่กินแล้วครับ
ของสูงครับของชั้น
กินได้ไง
เออ
สูงคือ
มันจะขาดเลย
ก้อยไข่มดแดงใส่
เออ
ใส่ไอ้ปลายี่สก
อืม
มีเงินเป็นร้อยล้านก็ไม่ได้กินแล้วครับถ้าคุณกินไม่ได้
เออ
<laughs> นานๆกินทีแล้วเราไม่ได้กินบ่อยๆลูกหลานมากับว่าทำบุญบ้านก็เลย
อืม
มีนิดมีหน่อย
ใครจะมากินก็ถือนี่มาขวดนึงนะ
เออเออ
<laughs>
ร่วมด้วย
ที่บ้านพ่อใหญ่ยา
เอ้ยไปอื่นบักจอยเนี่ยมันยังเหมือน
เป็นผงรส
วิธีปรุงสูตรพ่อยายานะครับ
คน
อืม
พ่อยายาจัดให้
ปลาร้า
ใส่อะไรบอกเขาด้วยนะพ่อ
ผัดกับ
อ่าหอมผักชีลงไปแล้ว อ่าข้าวคั่วหนึ่งช้อน
ครับเอ้ย
เออข้าวคั่ว สดๆใหม่ๆเลยเออจาก ฟาร์มเลย เออ อืม อันนี้ชูรสนิดหน่อย เออ
อื มผงนัวผงนัว
ผงนัวผงนัว เออ อันนี้พริกป่นพริกป่นเออ
นี่สีสันครับ
สีสันพริกป่นเออ
อืม
อืมใส่หลายเผ็ดหลายได้นี่
เฮ้ย
<laughs> เออ เออ
ความสุขครับ
บอกของคาวอย่างนี้มันต้องตัดเผ็ดรสเผ็ดจัดหน่อย
นี่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อ่า เออ เพราะว่ามันจะออกกลิ่นคาวถ้าไม่เผ็ดอ่ะ อืม
ต้องเชื่อพอนะครับ
เออ ใส่ปลาร้าลงสักหน่อย อืม อันนี้เพราะว่าก้อย ไม่ใช่ลาบ อืม
ก้อยปลา
ก้อยปลา ก้อยปลา อ่า
ผู้ใหญ่ว่าไงต้องว่างั้นนะครับ
อืม ปลาร้าลงสักช้อน เออ
อืมภาพสวยภาพสวย
นัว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 เออ เดี๋ยวนี้จะสงเลยนะทีนี้อืม
ครับ ล้างมือสะอาดก่อน
เออ ล้างมือให้สะอาดก่อน เออ
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
อืมฆ่าเชื้อ อืม อืม
แต่ขยำด้วยมือนะครับ
ขยำด้วยมือเลย
ใช้ช้อนไม่อร่อยไม่เข้าเครื่อง
อืมมันไม่เข้าเครื่อง อืม
ครับ
โอ้เทียบใส่มัน มันนั่นหลายผลมั้งเนี่ย
อย่ามดแดงเหรอ
มันแดงหลายลืมปั่นออกเนี่ยมั้ย
ลังหนึ่งอ่ะ
เออบ้าเหรอ
<laughs> หมดลังเลย
เออ
นี่ครับ ใส่อีกเหรอ
ใส่แล้ว
นุ้ย
เอาใส่เดี๋ยวนี้ใส่บักหลาย
เอาไปแก้ม
อืม
หมอบอกจัดให้ยังอร่อยเลยวันนี้ นานกินทีไม่เป็นมีปัญหา
อืม เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะ
อ่าจัดไปครับคุณพ่อครับ
อืม อืม เดี๋ยวชิมหน่อย
อืม มิงใส
อืม
ผ่านนี่
very good
very good
อืม อืม
สุดยอดสุดยอดของแท้
โอเค เออ
ของแท้ต้องเป็นแบบนี้
เออ
หัดจบแล้วพอแล้ว
จบเออ
อ่า
ซิมซิมไปไหนวะ
ชิมแล้ว
ชิมแล้ว
แผนก
ผ่าน
วันนี้